ทำนายดวงชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีค่ะ คำทำนายนี้จะเป็นคำทำนายในหนึ่งเดือนนะคะ เป็นคำทำนายดวงทั่วทั่วไป ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย เหมือนคุณจะไม่ค่อยมีความสุขในชีวิต มีคนมองว่าคุณเนี่ยเป็นจอมบงการ ชอบควบคุมคนอื่น นิสัยน่าเบื่อ น่ารำคาญ คนรักของคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีพฤติกรรมที่น่าเบื่อ เป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญ หรืออาจจะมองว่าคุณเนี่ย มีพฤติกรรมเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้า มีอาการเหมือนคนติดสุรา ติดยาเสพติด คุณ คุณจะถูกมองว่าเป็นคนที่พูดจาเพ้อเจ้อ พูดจาไม่รู้เรื่อง ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เป็นคนน่าเบื่อ มีนิสัยเป็น เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะ น่าเบื่อ ทำตัวเป็นจอมบงการ มีพฤติกรรมเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้า ช่วงเดือนมกราคมเนี่ย คุณต้องระมัดระวังการเข้าสังคม เพราะมีคนคอยสอดแนม ตอนนี้มีคนคอยสอดแนมและแอบดูคุณ มีคนที่คอยสอดแนม มีคนที่คอยสืบเรื่องคุณ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย ทำงานผิดกฎหมายมีสิทธิ์จะถูกจับติดคุกค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย มีสิทธิ์จะโดนจับติดคุก ในบางท่านเนี่ยมีดวงนะ อาจจะมีการย้ายที่อยู่ หรืออาจจะมีการเดินทางไปอยู่ที่อื่น ให้ระวังปัญหาทางด้านสุขภาพ อาจจะมีการสูญเสียความรัก ทะเลาะกับคนรัก คนรักตีตัวออกห่าง คนรักถอยหนี คุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเงินเกินตัว ให้ระวังโจรขโมย ช่วงต้นเดือนน่ะจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังวันที่ สิบสอง มกราท่านจะได้เงินก้อนโตค่ะ มีดวงที่จะร่ำรวย ได้รับทรัพย์สิน ได้เงินก้อนโต มีความอุดมสมบูรณ์ หาเงินหาทองได้เยอะ และที่สำคัญนะคะ มีดวงจะถูกหวยค่ะ ธุรกิจครอบครัวได้กำไรงดงาม ได้เงินจากธุรกิจครอบครัว จะหาเงินได้เยอะ ธุรกิจประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ชนะลอตเตอรี่ มีเกณฑ์ได้มรดก จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แต่ให้ระวังปัญหาทางด้านสุขภาพ ถ้าหากคุณทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ย จะโดนจับได้ เพราะตอนนี้มันมีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่ ให้คุณเนี่ย นอนหลับพักผ่อนและหันมาดูแลสุขภาพ ควรจะพักฟื้นร่างกาย และอยู่นิ่งๆสักระยะ ช่วงนี้ดวงความรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีค่ะ จะเป็นช่วงที่คนรักตีจาก ให้ระวังว่าคุณเนี่ยอาจจะถูกหลอกจากคนใกล้ชิดนะ อาจจะมีคนเข้ามาตีสนิท เพราะหวังหลอกยืมตังค์ หลอกเงิน ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกท้อมาก แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นชั่วคราว เท่านั้นเอง ในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะได้รับจดหมายเชิญให้ไปงานเลี้ยงงานวันเกิด มีดวงจะได้ไปงานแต่งงานของเพื่อนค่ะ มีดวงจะได้ไปงานเลี้ยงงานวันเกิดหรืองานแต่งงาน คนที่ จ้องคิดร้าย คนที่จ้องจับผิดคุณน่ะ เป็นคนเจ้าเล่ห์ มีคนจ้องจับผิดคุณค่ะ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่ภายหลังทุกอย่างอ่ะจะดี การงานการเงินของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ขอให้คุณเนี่ย อดทน และมีสติในการดำเนินชีวิต ถ้าหากท่านยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย คุณน่ะสอบคะแนนดีนะ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนแต่คะแนนสอบออกมาค่อนข้างดี งานทางด้านวิเคราะห์ข้อมูลงานที่ต้องใช้สมองเนี่ย ถือว่าโอเค ท่านจะมีปัญหากับทหาร ตำรวจ ผู้พิพากษาคดีความ สำหรับท่านที่ทำผิดกฎหมายอ่ะ จะมีปัญหากับผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่ทหาร ให้ระวัง ให้ระวัง ถ้าหากคุณทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ย มันมีคนจ้องเล่นงานอยู่ คุณไม่ค่อยพอใจกับความสำเร็จที่คุณได้มา คุณสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก คุณผิดหวังในความรัก คุณอกหัก คุณสมหวังในเรื่องเงิน ได้เงิน แต่คุณเนี่ยพลาดโอกาสในเรื่องความรัก มีความเศร้าโศก มีความทุกข์ในใจอย่างมาก ช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณอ่ะอาจจะได้ ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือ มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการย้ายไปต่างประเทศ การได้เงินจากคนต่างชาติ คุณมีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาตินะ ท่านมีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาติ ธุรกิจเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีคุณจะบรรลุเป้าหมายค่ะความสำเร็จจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ย อดทนและตั้งใจทำงานในบางท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ส่งออกนำเข้า ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายเหล้าขายเบียร์ให้ฝรั่งเปิดผับเปิดบาร์ให้ฝรั่งเนี่ยก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะได้เงินได้ทองแน่นอนเงินเนี่ยเข้ามาช่วงเดือนมกราเนี่ยบางท่านเนี่ย อาจจะได้เดินทางไปเที่ยวเมืองนอกนะและเป็นช่วงที่ว่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆตอนไปอยู่ที่เมืองนอกอ่ะเมื่อคุณได้เดินทางไกลไปต่างประเทศเนี่ยคุณจะมีการผจญภัยใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดี ได้ท่องเที่ยวได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดี คุณมักจะเจอคนเข้ามาหลอกลวงนะ จะเจอคนเข้ามาหลอกลวงมีผู้หญิงต้องการจะแก้แค้นคุณ แฟนเก่า คิดร้ายคุณ แฟนเก่าอยากแก้แค้นคุณ ช่วงเดือน มกราเนี่ยคุณใช้เงินเกินตัวนะ ใช้เงินเกินตัวใช้เงินมากจนเกินไป แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ย เอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปลงทุนค่อนข้างเยอะมีเกณฑ์เสียเงินเพราะเอาเงินไปซ่อมบ้านเอาเงินไปซ่อมบ้านเอาเงินไปลงทุนในด้านความรักเนี่ยคุณจะกลับมามีความหวังอีกครั้งในภายหลังคุณจะตระหนักถึงข้อดีของตัวเองคุณจะเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต คนรักเก่าเนี่ยอาจจะติดต่อกลับมาในช่วงเดือนมกราค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกขอความกรุณาฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ